สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสุ BasSenpai นะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของ DanMachi เช่นเคยเลยซึ่งในคลิปนี้นะครับที่จะลงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงของน่าจะเป็นปลายปีหรือน่าจะเป็นในช่วงของปีหน้าซึ่งก็ไม่เป็นที่แน่ชัดสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของระยะเวลาในการลงเนื่องจากเวลาในการทำงานของผมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงแบบน้อยลงมากๆเลยเทียบกับก่อนหน้านี้แทบไม่ได้เลยแต่ว่าทางผมนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกอาจจะมีการซุ่มเงียบทำงานบ้างซุ่มเงียบนะครับผมผลิตซีรีส์ใหม่ออกมาซุ่มเงียบหาซีรีส์ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งหัวข้อเกี่ยวกับซีรีส์ของ DanMachi ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของคำศัพท์เฉพาะทางนั่นเองก็จะเป็นคำศัพท์คำเรียกอะไรบางอย่างนะครับที่อยู่ในซีรีส์ของ DanMachi ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าคำศัพท์คำนี้เนี่ยคำคำนี้เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยมันมีความหมายยังไงมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนื่องจากคำศัพท์ในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับมาเริ่มจากคำแรก Adventure Adventure โบเคนชาหรือว่านักผจญภัยนักผจญภัยคือบุคคลหรือว่ากลุ่มคนผู้มีความสามารถเป็นตัวตนผู้ดำรงอยู่ในการสำรวจดันเจียนในการออกไปทำภารกิจนะครับที่ได้รับมาจากกิลด์นักผจญภัยโดยนักผจญภัยแต่ละคนก็จะมีความสามารถที่หลากหลายทั้งความสามารถในการแกะรอยสำรวจต่อสู้การใช้อาวุธการใช้เวทมนต์ต่างๆนานามากมายโดยกลุ่มนักผจญภัยจะถูกแบ่งออกเป็นสองชั้นหลักๆก็คือนักผจญภัยระดับ low class แล้วก็ high class นักผจญภัยระดับ low class หรือว่านักผจญภัยชั้นต่ำนั้นจะเป็นนักผจญภัยที่มีระดับเลเวลเลเวลหนึ่งส่วนนักผจญภัยระดับ high class หรือว่านักผจญภัยชั้นสูงนั้นจะเป็นนักผจญภัยที่มีระดับเลเวลสองขึ้นไปและในกลุ่มของนักผจญภัยระดับ high class นั้นนะครับก็จะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆด้วยโดยจะมี third class หรือว่านักผจญภัยชั้นสามเป็นนักผจญภัยที่มีระดับเลเวลสอง second class หรือว่านักผจญภัยชั้นสองเป็นนักผจญภัยที่มีระดับเลเวลสามแล้วก็เลเวลสี่และสุดท้าย first class เป็นนักผจญภัยชั้นหนึ่งผู้มีระดับเลเวลตั้งแต่เลเวลห้าขึ้นไปคำที่สอง Alias ฟูตาสึนะนามแฝงหรือว่าฉายาฉายาคือชื่อที่สองที่จะมอบให้กับนักผจญภัยทุกคนเมื่อนักผจญภัยมีเลเวลที่เพิ่มมากขึ้นเหล่าทวยเทพจะรังสรรค์แล้วก็คัดเลือกฉายาให้กับนักผจญภัยทุกคนซึ่งฉายาของนักผจญภัยแต่ละคนเนี่ยจะมีความจูเดเบียวความอลังการความเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวของเทพเหล่านั้นว่าเทพเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมีความเบียวแค่ไหนมีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนนะครับในการตั้งฉายาให้กับนักผจญภัยเทพบางองค์ก็จะมีการตั้งอย่างจริงจังแต่เทพบางองค์เนี่ยก็จะมีความสนุกความบันเทิงล้วนๆเลยนะครับในการตั้งฉายาให้กับนักผจญภัยแต่ในความคิดของนักผจญภัยแล้วฉายาเปรียบเสมือนกับเครื่องยืนยันนะครับในเรื่องของการเติบโตว่าว่าเขาแข็งแกร่งมากขึ้นและนักผจญภัยก็มองว่าฉายาที่รับมอบหมายมาเนี่ยเป็นอะไรที่เท่มากๆคำที่สาม Supporter Supporter หรือว่าผู้สนับสนุน Supporter คือคนที่สำรวจ dungeon นะครับไปพร้อมๆกับนักผจญภัย Supporter จะแบกของหลายๆอย่างนะครับไว้บนหลังของพวกเขาตั้งแต่หินเวทมนต์ที่ drop มาจาก monster อาวุธ ไอเทมสำรองอุปกรณ์ดำรงชีพต่างๆนานามากมาย Supporter จะอยู่เคียงข้างนักผจญภัยนะครับตลอดภารกิจหรือว่าตลอดการสำรวจนะครับที่รับมอบหมายมาที่พวกเขาจะช่วยให้นักผจญภัยนะครับสำรวจได้อย่างง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของนักผจญภัยนะครับเช่นในเรื่องของการแบกของขนของประมาณนี้ครับ คำที่สี่ Three Great Quest Three Great Quest นะครับหรือว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่สามประการสามภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับก็จะได้แก่ภารกิจในการปราบปรามเบฮิมอสเรเวทานแล้วก็แบล็กดราก้อนหรือว่ามังกรดำโดยในปัจจุบันมีสองภารกิจนะครับที่ทำสำเร็จแล้วก็คือภารกิจในการปราบปรามเบฮิมอสแล้วก็เรเวทานแต่จะเหลือเพียงแค่แบล็กดราก้อนภารกิจเดียวนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ในเรื่องของสามภารกิจอันยิ่งใหญ่ คำที่ห้า Familia Familia นะครับถ้าตามภาษาของเกมเนี่ยก็จะเป็นทั้งในเรื่องของ clan เอยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง Familia จะประกอบไปด้วยนักผจญภัยและก็ supporter ที่นำโดยเทพเจ้าหรือว่าเทพธิดาซึ่งชื่อของ Familia เนี่ยจะถูกตั้งชื่อนะครับตามเทพเจ้าหรือว่าเทพธิดานะครับผู้เป็นคนก่อตั้งอย่างเช่นเทพเฮสเทียเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้านะครับของเฮสเทียแฟมิเลียเทพโลกิก็จะเป็นหัวหน้านะครับของโลกิแฟมิเลียประมาณนั้นซึ่งแฟมิเลียส่วนใหญ่ในเรื่องของ DanMachi นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแฟมิเลียประเภทสำรวจแต่ว่าก็จะมีแฟมิเลียประเภทอื่นๆด้วยนะครับปะปายอย่างเช่นประเภทธุรกิจอุตสาหกรรมประเภทยาหรือแม้กระทั่งกิจการต่างๆนะครับที่มีความยิบย่อยลงไปและแฟมิเลียแต่ละแฟมิเลียนะครับก็จะมีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีอันดับนะครับประจำแฟมิเลียด้วยก็จะเรียงมาตั้งแต่อันดับ I นะครับถึงอันดับ S โดย I เนี่ยก็จะเป็นอันดับท้ายสุดเลยส่วน S เนี่ยจะเป็นอันดับสูงสุดนะครับของแฟมิเลียโดยอันดับของแฟมิเลียนะครับพวกเขาจะคิดตามขนาดความสำเร็จความยิ่งใหญ่จำนวนเงินรายรับรายจ่ายนะครับของแต่ละแฟมิเลียมีการคิดบวกลบภาษีรายเดือนต่างๆนานานะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นความยิ่งใหญ่คำนวณออกมาเป็นอันดับนะครับของแฟมิเลียแฟมิเลียนั้นๆคำที่หก God Goddess เทพเจ้าหรือว่าเทพธิดาพวกเขาคือเหล่าตัวตนนะครับผู้ดำรงอยู่บนสวงสวรรค์จนทั้งพวกเขาเริ่มลงมาจากสวรรค์สู่โลกเบื้องล่างนะครับเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเหล่าเทพเจ้านะครับที่ลงมาเรื่อยๆเลยจนทั้งในปัจจุบันเนี่ยก็มีเทพบางองค์เหมือนกันนะครับที่เพิ่งลงมาเมื่อเทพเจ้าได้ลงมายังโลกเบื้องล่างพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถใช้พลังของเทพเจ้าได้พวกเขาจะมีความสามารถทางกายภาพนะครับเช่นเดียวกับมนุษย์ทั่วไปทำให้เหล่าเทพเจ้าเนี่ยสามารถกลมกลืนนะครับกับชีวิตของมนุษย์สามารถกลมกลืนกับเผ่าพันธุ์อื่นๆได้อย่างง่ายดายซึ่งเทพเจ้าและเทพธิดาส่วนใหญ่นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีแฟมิเลียเป็นของตัวเองและเหล่าเทพส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายร่ำรวยนะครับจากรายได้ของสมาชิกของแฟมิเลียของตนเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเหล่าเทพเจ้าบางกลุ่มเหมือนกันนะครับที่แฟมิเลียของเขาเนี่ยค่อนข้างขนาดเล็กทำให้เทพเจ้าบางองค์เนี่ยก็ต้องมีการทำงานหารายได้เข้าสู่ตนเองบ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีแดกก็ด้วยความที่เหล่าเทพเจ้านะครับลงมายังโลกเบื้องล่างมากมายทำให้บนสวงสวรรค์นะครับมีเหล่าเทพเจ้าเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับที่ยังทำงานอยู่แต่ถึงแม้ในโลกเบื้องล่างเนี่ยจะมีเหล่าเทพเจ้านะครับที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเปื่อยๆเอื่อยๆไปวันๆแต่ว่าถ้าหากเมื่อใดเนี่ยที่เหล่าเทพเจ้าฝ่าฝืนกฎนะครับเหล่าเทพเจ้าเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกส่งกลับไปยังสวรรค์ทันทีเลยคำที่เจ็ดกิลกิลนะครับก็เป็นองค์กรที่เราเห็นได้ดาเดือนเลยนะครับตามอนิเมะผจญภัยอนิเมะแฟนตาซีอนิเมะที่มีความเกี่ยวข้องกับเกมซึ่งกิลภายในซีรีส์ของ DanMachi นะครับจะเป็นองค์กรที่คอยจัดการกับเฟมิเลียจัดการกับนักผจญภัยต่างๆนะครับภายในเมืองและนอกจากนี้ทางกิลก็จะให้บริการต่างๆนะครับแก่นักผจญภัยทั้งในการออก quest ให้อุปกรณ์ระดับเริ่มต้นมีทั้งการให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ monster แล้วก็ dungeon และนอกจากนี้ภายในกิลเนี่ยยังมีระบบนะครับในการแลกเปลี่ยนเงินตราให้กับนักผจญภัยอีกด้วย คำที่ แปด เดนาทัส เดนาทัสคือการประชุมของเหล่าเทพเจ้านะครับที่จัดขึ้นทุกๆสามเดือน ซึ่งในการประชุมเดนาทัสเนี่ยก็จะมีการพูดคุยนะครับหลายต่อหลายเรื่องเลยที่เหล่าเทพเจ้าเนี่ยก็จะเอามาเม้าท์มอยกันมีทั้งเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องคอขาดบาดตายต่างๆนานาก็มีมากมายเลย แต่ที่แน่ๆนะครับในการประชุมเดนาทัสเนี่ยเหล่าเทพเจ้านะครับจะมีการคัดเลือก แล้วก็มอบฉายานะครับให้กับนักผจญภัยที่มีเลเวลที่สูงมากขึ้น คำที่ เก้า War Game War Game หรือว่าเกมสงครามนะครับคือการต่อสู้ระหว่างแฟมิเลียที่มีกฎเกณฑ์ต่างๆนานานะครับกำหนดเอาไว้ โดย War Game เนี่ยเหล่าเทพเจ้าแล้วก็เทพธิดานะครับพวกเขาจะใช้สมาชิกในแฟมิเลียของตนเอง ในการต่อสู้กันนะครับในการยุติความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งแสดงเจตจำนงบางอย่างนะครับในการทำสงครามกัน ซึ่ง War Game จะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องมีการจัดตั้งเดนาทัสขึ้นมาก่อน หรือว่าการประชุมของเหล่าทวยเทพ และเมื่อการประชุมถูกจัดตั้งขึ้นแล้วเหล่าเทพเจ้าก็จะมีการหารือกันนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของ War Game ว่าต้องต่อสู้ที่ไหนใช้จำนวนเท่าไหร่ ผู้แพ้ผู้ชนะจะต้องมีผลอะไรยังไง และรางวัลที่ได้จาก War Game เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ซึ่งรายละเอียดต่างๆ จะต้องมีการตกลง ลงรายละเอียด แล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้อย่างชัดเจนนะครับก่อนที่เริ่ม War Game คำที่ สิบ Conversion หรือว่าการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้นะครับไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าการเปลี่ยนแปลงจิตใจแต่อย่างใด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของสมาชิกของแฟมิเลียในการถ่ายโอนนะครับไปยังอีกแฟมิเลียหนึ่ง เมื่อได้มีการสับเปลี่ยนสมาชิกนะครับของแฟมิเลียไปแล้ว บุคคลที่เพิ่งย้ายแฟมิเลียไปนะครับพวกเขาเนี่ยต้องรอหนึ่งปี ถึงจะสามารถเปลี่ยนกลับหรือว่าเปลี่ยนไปแฟมิเลียอื่นๆได้ และการเปลี่ยนแปลงถ่ายโอนเคลื่อนย้ายนะครับในเรื่องของสมาชิกเนี่ยพวกเขาจะต้องได้รับความยินยอมนะครับจากเทพเจ้าทั้งสองฝ่าย ถึงจะสามารถถ่ายโอนสมาชิกนะครับระหว่างแฟมิเลียได้ คำศัพท์ที่ สิบเอ็ด Mission Mission หรือว่าภารกิจนะครับเปรียบเสมือนกับคำสั่งนะครับที่ออกโดยทางกิลด์ซึ่งรายละเอียดของภารกิจเนี่ยก็จะมีหลากหลาย scope หลากหลายแนวมากๆเลย ตั้งแต่ความง่ายมากๆไปจนถึงความยากมากๆก็มี โดยภารกิจต่างๆนะครับที่ทางกิลด์ที่ออกมาเนี่ยแฟมิเลียทุกแฟมิเลียนะครับที่รับภารกิจไปเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามนะครับรายละเอียดที่เขียนไว้ของภารกิจนั้นๆ คำศัพท์ที่ สิบสอง ฟานาฟานาฟาวนานะครับก็เป็นพรจากเทพเจ้า ซึ่งเป็นพรที่เหล่าเทพเจ้าแล้วก็เทพธิดาพวกเขาจะได้มอบให้กับสมาชิกของแฟมิเลียของตนเอง ซึ่งนักผจญภัยนะครับผู้มีฟาวนาจากเทพเจ้า พวกเขาจะได้รับความสามารถทางกายภาพนะครับที่เหนือกว่ามนุษย์ และเมื่อได้รับฟานาไปแล้ว พวกเขาจะมีความสามารถพิเศษนะครับที่เพิ่มขึ้นมา มีเลเวลที่เพิ่มมากขึ้น มี status นะครับที่มีการเติบโตมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถแสดงถึงความแตกต่างนะครับระหว่างผู้ที่มีแฟมิเลียและก็ผู้ที่ไม่มีแฟมิเลียได้อย่างชัดเจน และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผู้ที่มีพรจากเทพเจ้าเนี่ยพวกเขาสามารถเข้าถึงเวทมนต์ skill ทักษะอื่นๆนะครับได้ดีกว่าผู้ที่ไม่มีพรจากเทพเจ้า ด้วยความที่ฟาน่าหรือว่าพรที่ได้รับมาจากเทพเจ้าเนี่ยมันมีความ โอ พี อย่างนี้แหละครับ ทั้งช่วยเรื่องของความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความว่องไวประสาทสัมผัสเวทมนต์ต่างๆนานามากมาย ทำให้เหล่านักผจญภัยแต่ละคนนะครับพวกเขาต้องขวนขวายจำเป็นต้องมีแฟมิเลียเป็นของตัวเองนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตนเองครับ คำที่ สิบสาม Status Status หรือว่าสถานะ มันเป็นค่าตัวเลขพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่ฟาน่าได้ตั้งค่าไว้ ซึ่ง status นะครับจะประกอบด้วยความสามารถพื้นฐาน อย่างเช่นความสามารถทางกายภาพ เวทมนต์ ทักษะ skill ซึ่ง status จะปรากฏในรูปแบบของลายสักแล้วก็ข้อความต่างๆนานานะครับที่จะบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของนักผจญภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อปกป้องเนื้อหา ปกป้อง status อันมีค่านะครับของเหล่านักผจญภัยทำให้เหล่าเทพเจ้าพวกเขาได้พัฒนาวิธีการนะครับในการซ่อน status ของสมาชิกแฟมิเลียตัวเองเอาไว้ โดยเหล่าเทพจะเปิดเผย status นะครับเฉพาะในช่วงที่มีการอัปเดต status เท่านั้น ซึ่งกระบวนการในการปกปิด status นะครับของเหล่าทวยเทพเนี่ยก็จะมีทั้งการใช้ภาษาของเทพเจ้า การใช้อักขระโบราณอักษรโบราณเวทมนต์โบราณนะครับที่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งด้วยความที่เหล่าเทพเจ้านะครับใช้ทั้งภาษาอักษรโบราณนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้า จึงทำให้มีบุคคลเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่สามารถอ่านข้อความอ่าน status นะครับที่เหล่าเทพเจ้าซ่อนไว้ได้ครับ คำที่ สิบสี่ Level Level หรือว่าระดับ Level เปรียบเสมือนตัวเลขนะครับที่แสดงถึงอันดับของบุคคล โดยเป็นส่วนสำคัญของนักผจญภัยเลยนะครับที่แสดงถึงความเหนือกว่า แสดงถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับของบุคคล ว่าคนคนนี้เนี่ยมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน นักผจญภัยส่วนใหญ่นะครับในซีรีส์ของ DanMachi เนี่ยก็จะมีระดับเลเวลหนึ่งแต่ก็จะมีทั้งคนที่เลเวลสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เจ็ด ก็มีเหมือนเหมือนกัน ซึ่งความต่างชั้นระหว่างเลเวลนะครับค่อนข้างแสดงออกอย่างชัดเจนเลยเลเวลสี่ เลเวลห้าเนี่ยก็จะมีความห่างนะครับในเรื่องของ status ดังนั้นนักผจญภัยที่มีเลเวลสูงเนี่ยพวกเขาก็เลยเป็นตัวตนนะครับที่หาได้ยาก เป็นตัวตนที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็แข็งแกร่ง คำที่ สิบห้า Rank up Rank up คือคำนะครับที่แสดงถึงอันดับของนักผจญภัยที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการ Rank up ในซีรีส์ของ DanMachi นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสังหาร monster การต่อสู้กับ monster เป็นวันนะครับแล้ว rank จะ up มากขึ้น แต่จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าคุณเนี่ยมี status นะครับที่มากพอหรือยัง มีค่าความสามารถพื้นฐานนะครับที่เหมาะสมหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปวัดในเรื่องของประสบการณ์ สิ่งต่างๆนานาที่นักผจญภัยได้ปฏิบัตินะครับตลอดการทำ quest ซึ่งมันจะเป็นสิ่งนะครับที่ส่งผลทำให้นักผจญภัยเนี่ยได้มีการ rank up ที่เพิ่มมากขึ้น คำที่ สิบหก Basic Ability หรือว่าความสามารถพื้นฐาน ความสามารถพื้นฐานในซีรีส์ของ DanMachi นะครับก็จะได้แก่ในเรื่องของค่า strength ค่าความแข็งแกร่ง อดทน ความอึด ความคล่องแคล่ว ความว่องไว และก็เวทมนต์ แล้วก็จะมี ability บางอย่างนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมาตามแต่นักผจญภัยแต่ละคน ซึ่งความสามารถพื้นฐานเหล่านี้นะครับจะแสดงออกมาในรูปแบบของตัวอักษรแล้วก็ตัวเลข อย่างเช่น E ห้าร้อยถึงห้าร้อยเก้าสิบเก้า D หกร้อยถึงหกร้อยหกสิบเก้า ประมาณนั้น ซึ่งค่าตัวอักษรนะครับของความสามารถพื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งได้เหมือนกัน เพราะมันจะมีตั้งแต่ I ไปจนถึง S แล้วก็จะมีตั้งแต่ เอส เอส Triple S อะไรต่างๆนานานะครับที่เหนือกว่า S ไปอีก ซึ่งเอาตามตรงเนี่ยแค่ ability เป็น S เนี่ยก็คือเป็นเรื่องหวือหวาแล้ว แต่แล้วก็ตามเนี่ยการอัปเกรดความสามารถพื้นฐานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลย ในการที่แต่ละคนเนี่ยจะมี status นะครับที่เพิ่มขึ้นมาแต่ละเลขแต่ละเลขเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลย และในการที่ทำความสามารถพื้นฐานเนี่ยให้เป็น S หรือว่าสูงกว่า S ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีก เนื่องจากนักผจญภัยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นนักเวทเนี่ยก็จะมีจุดแข็งในเรื่องของเวทมนต์แล้วก็มานา แต่จะมีจุดอ่อนในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็ความคล่องแคล่ว ดังนั้นในการเพิ่มขึ้นนะครับของความสามารถพื้นฐานหรือว่า ability ต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญแล้วก็ความสามารถนะครับของนักผจญภัยคนนั้นๆ แล้วก็โดยพื้นฐานของ Basic Ability แล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ Ability เนี่ยมันจะทะลุ S ขึ้นไปอีก แต่จะมี เบล คราเนล แล้วก็อัลเฟียนะครับที่ Ability ของพวกเขาเนี่ยทะลุ S ไป ไปจนถึงระดับ Double S แล้วก็ Triple S เลยทีเดียวครับ คำที่ สิบเจ็ด Development Ability หรือว่าความสามารถที่พัฒนาขึ้นมา ความสามารถที่พัฒนาขึ้นมานะครับเป็นความสามารถพิเศษที่จะมีโอกาสปรากฏขึ้นนะครับทุกๆเลเวลที่นักผจญภัย level up ขึ้นมาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแง่ของความสามารถที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถพื้นฐาน ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ความสามารถเฉพาะด้านนะครับของนักผจญภัยอย่างเช่นนักผจญภัยก็จะมีความสามารถที่พัฒนาขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการต่อสู้และการสำรวจ อย่างเช่นช่างตีเหล็กก็จะมีความสามารถที่พัฒนาขึ้นมานะครับเกี่ยวกับหินเกี่ยวกับแร่เกี่ยวกับการตีเหล็กประมาณนั้น และความสามารถที่พัฒนาขึ้นมานะครับมันก็คล้ายๆกับในเรื่องของ Basic Ability หรือว่าความสามารถพื้นฐานเลย ความสามารถที่พัฒนาขึ้นมานะครับก็จะมีการแบ่งระดับเหมือนกันตั้งแต่ I ไปจนถึง S โดยมันจะเป็นความสามารถที่เติบโตขึ้นนะครับเคียงคู่ไปกับนักผจญภัยคนนั้นเลย คำที่ สิบแปด Skill skill เป็นสิ่งที่จะปรากฏขึ้นในตัวของนักผจญภัยนะครับโดยไม่คำนึงถึงเลเวล ซึ่ง skill ก็จะมีตั้งแต่ skill ที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ มีทั้ง skill ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็เสริมในเรื่องของความสามารถพื้นฐาน เสริมความสามารถทางเวทมนต์ บาง skill ก็จะมีเอฟเฟกต์หรือว่าทักษะนะครับที่หาได้ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่า skill เนี่ยมันจะดีหรือว่าไม่ดียังไงก็ตาม แต่เมื่อไหร่นะครับที่ skill ได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว บุคคลเหล่านั้นนะครับจะไม่สามารถปฏิเสธ skill ที่ปรากฏขึ้นมาได้ และส่วนใหญ่นะครับในเรื่องของ skill เนี่ยมันจะเป็นการแสดงนะครับถึงตัวตนของคนคนนั้นเลย ว่าคนคนนั้นมีความต้องการยังไง มีจิตใจอันแรงกล้าเท่าไหร่ ถึงมี skill ประมาณนี้ออกมานั่นเองครับ คำที่ สิบเก้า Magic Magic หรือว่าเวทมนต์ เวทมนต์เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับในการต่อสู้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวทมนต์นะครับจะเป็นสิ่งที่เหล่านักเวทหรือว่าผู้ที่มี mana นะครับจะใช้กันในการต่อสู้ โดยเวทมนต์จะมี สอง ประเภทนะครับที่แตกต่างกันไป หนึ่งก็คือเวทมนต์แต่กำเนิด เป็นเวทมนต์นะครับที่มาตั้งแต่กำเนิดมาตั้งแต่เชื้อสาย มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับของสายเลือดนั้นๆ ประเภทที่ สอง ก็คือเวทมนต์นะครับที่รับมาจากพรของเทพเจ้า เทพองค์ก็อาจจะมีการประทานพร ประทานเวทมนต์บางอย่างนะครับให้กับสมาชิกของแฟมิเลียของพวกเขา ซึ่งเวทมนต์ส่วนใหญ่แล้วนะครับจำเป็นต้องมีคำร่ายนะครับในการเปิดใช้งาน ยิ่งคำร่ายมีความยาวแล้วก็มีความนานเท่าไหร่เนี่ยเวทมนต์นะครับก็จะมีความแข็งแกร่ง มีความยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ก็จะมีเวทมนต์ส่วนน้อยนะครับที่ไม่จำเป็นต้องมีคำร่าย อย่างเช่น Fireball นะครับของเบล คราเนล แล้วก็ถ้าหากผู้ใช้เวทมนต์นะครับได้มีการใช้เวทมนต์ที่มากเกินไป สร้างความเสียหายนะครับแก่จิตใจแล้วก็ร่างกายของผู้ใช้มากจนเกินไป บุคคลที่ใช้เวทมนต์เหล่านั้นนะครับก็อาจจะเป็นลมได้ ซึ่งพวกเขาจะเรียกสถานะของการเป็นลมนี้นะครับว่า Mind Down หรือว่า Mind Zero คำที่ ยี่สิบ Curse หรือว่าคำสาป คำสาปเป็นหนึ่งในรูปแบบการต่อสู้นะครับที่มีความคล้ายคลึงกับเวทมนต์เลย แต่คำสาปจะมีความแตกต่างจากเวทมนต์อยู่ เนื่องจากทางเวทมนต์เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นการขัดขวางคู่ต่อสู้ โจมตีคู่ต่อสู้ เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างหน่อยๆ แต่คำสาปจะเป็นการแสดงสถานะเชิงลบ ในการทำให้บุคคลนะครับเกิดความสับสน ผูกมัด ความเจ็บปวด อาการทรมาน โดยผลกระทบของคำสาปสามารถป้องกันหรือว่ารักษาได้นะครับโดยการใช้ไอเทมเวทมนต์ ซึ่งจำเป็นต้องเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อต่อสู้กับคำสาปนั้นๆโดยเฉพาะ ถึงแม้มันจะเป็นอานุภาพในการต่อสู้นะครับที่ค่อนข้างจะร้ายกาจแล้วก็หาทางรับมือค่อนข้างยาก แต่ว่าคำสาปในซีรีส์ของ DanMachi เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับถ้าพูดตามตรงแล้ว ดังนั้นเราก็เลยไม่ค่อยเห็นบุคคลนะครับที่ใช้คำสาปในการต่อสู้สักเท่าไหร่ คำที่ ยี่สิบเอ็ด Limit Off Limit Off นะครับหรือว่าเป็นการข้ามขีดจำกัด เมื่อบุคคลนะครับปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกออกมานะครับอย่างสูงที่สุด มันจะเป็นการกระตุ้นทำให้ฟาน่าหรือว่าพรที่ได้รับมาจากเทพเจ้าเนี่ยมันเกิดการ overload และเมื่อ Limit Off ได้เริ่มขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแบบทวีคูณแบบมหาศาลมากๆเลย คำที่ ยี่สิบสอง Concurrent Chanting หรือว่าการร่ายเวทขณะเคลื่อนไหว มันเป็นเทคนิคระดับสูงนะครับที่เกี่ยวข้องกับการร่ายเวทขณะต่อสู้ หรือว่าเป็นการร่ายเวทขณะเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีความยากค่อนข้างสูงมากๆ เนื่องจากตามปกติแล้วนะครับนักเวทเนี่ยจำเป็นต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลย ในการร่ายเวทแต่ละครั้ง ในการใช้มนต์ในการโจมตี ดังนั้นพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องโฟกัสนะครับเกี่ยวกับเป้าหมาย โฟกัสเกี่ยวกับคำร่ายนะครับของเวทนั้นๆ ดังนั้นเทคนิคในการร่ายเวทขณะเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เลยมีความยากมากๆ เนื่องจากขณะเคลื่อนไหวเนี่ยมีโอกาสล้มเหลวนะครับในการร่าย หรือแม้กระทั่งไม่สามารถควบคุมพลังเวทได้อย่างคงที่ ซึ่งว่ากันว่าความยากเนี่ยเปรียบเสมือนกับการจัดการระเบิดนะครับด้วยมือทั้งสองข้างขณะต่อสู้เลย ซึ่งในปัจจุบันนะครับบุคคลที่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เนี่ยก็จะมีทั้งริเวเลีย ริว มีเฟล แล้วก็มิโกโตะประมาณนี้ครับ คำที่ ยี่สิบสาม Magic Swordsman หรือว่านักดาบเวท นักดาบเวทนะครับเป็นนักสู้ที่สามารถต่อสู้ในฐานะของแนวหน้า แล้วก็ต่อสู้ในฐานะของนักเวทไปพร้อมๆกันได้ โดยนักดาบเวทสามารถใช้ความสามารถทางเวทมนต์ไปพร้อมๆกับการใช้อาวุธ ใช้เวทมนต์ไปพร้อมๆกับทักษะที่ยอดเยี่ยมนะครับในการต่อสู้ได้ คำที่ ยี่สิบสี่ Chant Connection หรือว่าการเชื่อมคำร่าย เอโชเดนเคสึหรือว่าการเชื่อมคำร่ายเวทมนต์ มันเป็นเทคนิคที่ริเวเรียเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ได้ การเชื่อมคำร่ายเวทมนต์เนี่ยมันจะทำให้ริเวเรียนะครับสามารถเปลี่ยนความแข็งแกร่งของเวทมนต์ได้นะครับตามความยาวของคำร่าย แล้วก็ตามความคิดนะครับที่เธอได้ใช้การร่ายเวทมนต์ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้ริเวเรียได้รับฉายาหรือว่านามแฝงนะครับอย่างนายเฮลมานะครับที่แสดงถึงความสามารถทางเวทมนต์ของเธอ คำที่ ยี่สิบห้า Ignis Fatuus Ignis Fatuus นะครับจะเป็นคำที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้ไม่สามารถควบคุมพลังเวทมนต์ของพวกเขาได้นะครับเมื่อมีการใช้เวท และเวทมนต์จะเกิดการระเบิดหรือว่าทำลายตัวเองนะครับหลังจากที่ไม่สามารถใช้มนต์ได้ คำที่ ยี่สิบหก Beastification หรือว่าการกลายร่างสัตว์ เป็นคำที่แสดงถึงความสามารถนะครับของเหล่ามนุษย์สัตว์ ซึ่งมนุษย์สัตว์แต่ละสายพันธุ์นะครับพวกเขาสามารถปลดปล่อยสัญชาตญาณปลดปล่อยพลังอันดุเดือดนะครับของสายพันธุ์ของตัวเองได้ อย่างเช่นมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็สามารถปลดปล่อยพลังนะครับของหมาป่าออกมาได้ มนุษย์สิงโตมนุษย์หมูป่าเนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับของทางสายพันธุ์ของตนเอง จะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการกลายร่างนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างมหาศาล คำที่ ยี่สิบเจ็ด Monster Monster เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจาก dungeon โดยทำหน้าที่เป็นศัตรูนะครับของคนทั่วโลก Monster ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เนื่องจากพวกมันเนี่ยโจมตีบุคคลนะครับโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แล้วก็ทำการสังหารทุกๆคนนะครับที่ย่างกายเข้ามาในอาณาเขตของมัน ย่างกายเข้ามาใน dungeon นั่นเองครับ คำที่ ยี่สิบแปด Xenos Xenos คือประเภทของ monster รูปแบบหนึ่งนะครับที่พวกเขามีสติปัญญา มีความแข็งแกร่งที่มากกว่า monster ทั่วไป และ Xenos บางตัวนะครับก็มีความฉลาดมากพอ ที่ถึงขนาดที่ว่าสามารถใช้อาวุธ ขนาดที่ว่าสามารถพูดภาษาของมนุษย์ได้ คำที่ ยี่สิบเก้า Monster Wreck Monster Wreck คือ monster นะครับที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ซึ่งจะปรากฏเฉพาะบางชั้นนะครับของ dungeon เท่านั้น มันเปรียบเสมือนกับบอสประจำชั้นนะครับของ dungeon เลย ยิ่ง monster เล็กในชั้นนั้นๆนะครับมีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ monster เล็กตัวนั้นนะครับมันก็ใช้เวลาในการเกิดใหม่นะครับค่อนข้างนาน และด้วยความแข็งแกร่ง status อันดุเดือด การต้องใช้ความสามารถขั้นสูงนะครับในการพิชิต monster เล็กทำให้นักผจญภัยแต่ละคนเนี่ยเขาจะเรียกนะครับว่าเป็น floor boss หรือว่าบอสประจำชั้นนั่นเองครับ คำที่ สามสิบ Pantry Pantry เป็นห้องบางส่วนนะครับบนพื้นที่ของ dungeon โดยจะเป็นห้องที่เหล่า monster เนี่ยจะมารวมตัวกัน โดยห้อง Pantry เนี่ยจะประกอบไปด้วยเสาค้อนนะครับขนาดใหญ่ ที่มันจะหลั่งสารที่เหล่า monster นะครับชื่นชอบทำให้เหล่า monster เนี่ยมาออกันนะครับในห้องห้องนี้ คำที่ สามสิบเอ็ด Unexplored Area หรือว่าพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการสำรวจ มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการสำรวจนะครับหรือว่าเป็นสถานที่เนี่ยที่ไม่ได้มีการระบุไว้นะครับบนแผนที่ คำที่ สามสิบสอง Zenos Hidden Village เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านลับของเหล่าเซนอส โดยเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการสำรวจ โดยเหล่าเซนอสเนี่ยใช้พื้นที่นี้ของ dungeon นะครับในการปกป้องตัวเองจากทั้งเหล่า monster แล้วก็จากนักผจญภัย คำที่ สามสิบสาม คอนซอส คอนซอสเป็น dungeon นะครับฝีมือมนุษย์ เป็นเขาวงกตใต้ดินเทียมนะครับที่เชื่อมระหว่าง dungeon และก็ถนนเดลาลัส ซึ่งคอนซอสทำหน้าที่เป็นทางเข้าที่ สอง ของ dungeon นะครับได้อย่างดีมากๆ ซึ่งถึงแม้มันจะเป็น dungeon เทียม เป็น dungeon ที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ว่ามันก็เปรียบเสมือนกับ dungeon จริงๆเลย เนื่องจากมีทั้งความซับซ้อน มีเส้นทางที่เปรียบเสมือนกับเขาวงกต มีทางสูงทางชันโครงสร้างนะครับที่มีลักษณะเฉพาะแบบเขาวงกตเลย นอกจากนี้ยังมีทั้งความกว้าง ความแคบ หินเวทมนต์ที่ส่องแสง มีทั้งรอยการทะลุผุพัง มีอุปสรรคมากมายนะครับใน dungeon คอนซอส คำที่ สามสิบสี่ วาริส วาริสนะครับเป็นสกุลเงินที่ใช้ในเมืองออราดิโอ ไม่ว่าจะเป็นนักผจญภัยคนทั่วไปพ่อค้าแม่ขายเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะใช้เงินนะครับที่เป็นสกุลวาริสทั้งนั้นเลย อาหารราคาถูกสุดมื้อนึงเนี่ยก็จะราวๆห้าสิบวาริส อาหารที่มีราคาแพงที่บาร์เนี่ยก็จะราวๆสามร้อยวาริส ราคากิจเล่มแรกของเบลเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยวาริส potion ระดับต่ำสุดก็จะมีราคา ห้าร้อยวาริส ซึ่งอัตราเงินที่ใช้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความล้ำค่าของไอเทมแล้วก็สินค้านั้นๆ และว่ากันว่าตามมาตรฐานของนักผจญภัยนะครับปาร์ตี้นักผจญภัยเลเวลหนึ่งจำนวน ห้า คนเนี่ยพวกเขาสามารถหาวาริสนะครับได้มากถึง สองหมื่นห้าพัน วาริสต่อวันเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าหากคนใดนะครับสามารถเก็บได้ถึง แปดแสน วาริสเนี่ยพวกเขาสามารถซื้อบ้านหลังดีๆนะครับให้เป็นของตัวเองได้เลย ซึ่งในปัจจุบัน เอช ที แฟมิเลีย นะครับมีหนี้ถึง สองร้อย ล้านวาริส ซึ่งก็สามารถตีกลมๆเลยนะครับว่าสามารถซื้อบ้านดีๆเนี่ยได้มากกว่า สองร้อย หลังเลยทีเดียวครับ คำที่ สามสิบห้า Magic Stone Magic Stone มาไซกิหรือว่าหินเวทนะครับ มันเป็นหินเวทมนต์ที่เป็นแกนกลางของ monster และโดยทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่บริเวณหน้าอกนะครับของเหล่า monster เมื่อนักผจญภัยนะครับได้ทำการสังหาร monster แล้ว หินเวทมนต์เหล่านี้ก็จะ drop ออกมา นักผจญภัยและ supporter ก็จะรวบรวมหินเวทมนต์เหล่านี้นะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นวาริสที่กิลด์แต่ถึงอย่างนั้นนะครับคุณสมบัติของหินเวทมนต์เหล่านี้เนี่ยก็คือมันมีเวทมนต์ภายในตัวของมันเองครับเช่นในการให้แสงสว่าง การทำกาน้ำเอาไปใช้กับตู้เย็นเตาปรุงอาหารแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย คำที่ สามสิบหก drop item drop item หรือว่า item drop เป็นสิ่งที่จะ drop บางครั้งบางคราวนะครับพร้อมกับหินเวทมนต์หลังจากที่สังหาร monster แล้ว ซึ่ง drop item นะครับมีอัตราการ drop ที่น้อยมากๆทำให้ drop item เหล่านี้นะครับมีราคาซื้อขายเนี่ยค่อนข้างสูง เนื่องจากไอเทมที่ drop มาจาก monster เหล่านี้นะครับสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างมากๆเลยทั้งในการทำอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการผจญภัย และ drop item บางอย่างเนี่ยก็มีคุณค่านะครับในหลายแง่มุม ทั้งเรื่องของยา เวทมนต์ แล้วความพิเศษบางอย่างนะครับในตัวของไอเทมชิ้นนั้นๆ คำที่ สามสิบเจ็ด Magic Sword Magic Sword มาเคนหรือว่าดาบเวท เป็นดาบเวทมนต์ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้เวทมนต์ออกมาได้จากอาวุธ แต่จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับในการตีดาบเวทเท่านั้นถึงสามารถสร้างดาบเวทขึ้นมาได้ และดาบเวทส่วนใหญ่จะแตกสลายไปทันทีนะครับหลังจากการใช้งานระยะหนึ่งทำให้มันมีประโยชน์นะครับในการปลดปล่อยเวทมนต์ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเทียบอานุภาพนะครับกับเวทมนต์ที่ต้องมีการร่ายเนี่ยเวทมนต์ที่ปลดปล่อยออกมาจากดาบเวทมนต์เนี่ยจะมีความอ่อนกว่าครับ คำที่ สามสิบแปด ไอเทม ไอเทมในซีรีส์ของ DanMachi เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่อาหารไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการต่อสู้ ซึ่ง object ต่างๆนะครับที่นักผจญภัยได้มีการใช้งาน หรือว่าได้มีการนำไปด้วยเนี่ยระหว่างการผจญภัย ระหว่างการสำรวจเนี่ยพวกเขาจะเรียกว่าไอเทมทั้งหมดเลย ต่อให้สิ่งของเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีความพิเศษหรือไม่พิเศษ พวกเขาก็จะเรียกสิ่งของเหล่านั้นนะครับผมว่าเป็นไอเทม และเมื่อพูดถึงไอเทมแล้วมันก็จะมีในเรื่องของ Magic Item ครับหรือว่าไอเทมที่มีความพิเศษ Magic Item เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่มันจะมีความสามารถที่เป็นปริศนา บางอย่างก็เป็นเวทมนต์ บางอย่างก็เป็นไอเทมที่เป็นคำสาป บางอย่างก็เป็นไอเทมนะครับที่มีความสามารถในตัวของมันเอง ดังนั้นพวกเขาก็เลยเรียกไอเทมที่มีความพิเศษนี้นะครับว่า Magic Item คำที่ สามสิบเก้า โอราริโอ โอราริโอเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับในซีรีส์ของ DanMachi แล้วก็เป็นเมืองเพียงแห่งเดียวในโลกนะครับที่มี dungeon โดยเป็นเมืองที่เหล่าเทพเจ้าแล้วก็เทพธิดาส่วนใหญ่นะครับอาศัยอยู่ ซึ่งโอราริโอเป็นสถานที่ที่ผู้คนนะครับอาศัยอยู่อย่างคับคั่งเลย มีทั้งมนุษย์เผ่าพันธุ์ต่างๆนานามากมายนะครับที่อาศัยอยู่ และเมืองเมืองนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่นะครับที่สามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็ว สามารถต่อสู้ สามารถผจญภัยนะครับได้อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความยิ่งใหญ่ของนักผจญภัยหลายๆคนเลยทีเดียวครับ เมื่อพูดถึงโอราริโอแล้วมันก็จะมาต่อกับคำที่ สี่สิบ ก็คือบาเบล บาเบลเป็นชื่อหอคอยที่อยู่ภายในโอราริโอที่สร้างขึ้นนะครับเหนือ dungeon บาเบลเป็นหอคอยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหยุดไม่ให้ monster นะครับออกมาจาก dungeon บาเบลเป็นหนึ่งในธุรกิจของกิลด์นะครับในการจับตาดู เฝ้าดูแลแล้วก็บำรุงรักษา dungeon บาเบลจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ชั้น โดย ยี่สิบ ชั้นแรกเนี่ยจะเต็มไปด้วยธุรกิจนะครับของเหล่าแฟมิเลียจะมีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องขายอาวุธ อาวุธที่มีราคาแพง มีทั้งสถานที่นะครับในการแลกเปลี่ยนเงินตรา ส่วนชั้นบนๆนะครับจะเป็นพื้นที่อาศัยอยู่ของเทพเจ้านะครับที่มีความยิ่งใหญ่ ของเทพเจ้าที่มีความโดดเด่นนะครับอย่างเช่นจำพวกของเทพเฟรย่าที่เธออาศัยอยู่นะครับบนชั้นบนสุดของหอคอยบาเบล คำที่ สี่สิบเอ็ด ร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ให้บริการนะครับทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้กับนักผจญภัยแล้วก็บุคคลทั่วไป ซึ่งเมนูเนี่ยต้องเรียกได้ว่าครอบจักรวาลมากๆ เว้นแต่เมนูเส้นเมนูปลาเมนูเนื้อ รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับที่มีหลากหลาย ซึ่งความอร่อยความเด็ดดวงนะครับของเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มบวกความสวยความน่ารักนะครับของพนักงานเนี่ยได้รับการการันตีนะครับโดยเหล่าแฟมิเลียต่างๆนะครับที่มาใช้บริการประจำเลย คำที่ สี่สิบสอง เดดารัส Street หรือว่าถนนเดดารัส เดดารัสเป็นหนึ่งในหลายเขตนะครับในเมืองโอราริโอ เป็นย่านที่อยู่อาศัยอย่างกว้างขวางนะครับสำหรับชนชั้นยากจน เดดารัสจะตั้งอยู่ถนนสายหลักด้านตะวันออก แล้วก็ด้านตะวันออกเฉียงใต้นะครับของเมืองโอราริโอ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อน เนื่องจากมีโครงสร้างนะครับที่หลากหลายชั้น มีความเหมือนเหมือนกับสลัมมีนั่นมีนี่ต่อกัน บ้านหลังนี้ซ้อนหลังนี้ และความซับซ้อนเนี่ยว่ากันว่ามีข่าวลือนะครับว่าใครบางคนเนี่ยไม่สามารถออกมาได้เลยนะครับหลังจากที่เข้าไปแล้ว คำที่ สี่สิบสาม ริวิรา ริวิราเป็นเมืองที่สร้างขึ้นโดยนักผจญภัยนะครับซึ่งตั้งอยู่บนชั้นที่ สิบแปด ของ dungeon โดยเป็นสถานที่นะครับที่ดำเนินกิจการโดยเหล่านักผจญภัย มีทั้งการแลกเปลี่ยนไอเทม มีโรงแรมมีบาร์นะครับที่อยู่ในริวิรา แต่ว่าราคาบริการแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับจะมีความแพงมากกว่าบนพื้นโลก เนื่องจากมันเป็นเมืองที่อยู่ใน dungeon เนาะมันก็เลยมีความยากๆนะครับในการเข้าออก ดังนั้นราคาในการเทรดราคาในการนำเข้าอุปกรณ์เนี่ยมันก็เลยสูงครับ และคำศัพท์สุดท้ายผมจบด้วยคำว่า dungeon dungeon ก็เป็นเขาวงกตที่มีความซับซ้อนนะครับซึ่งตั้งอยู่ใต้หอคอยบาเบล ซึ่งภายในโลกเนี่ยมี dungeon นะครับเพียงแค่แห่งเดียวก็คือในเมืองโอลาริโอเท่านั้นทำให้มีผู้คนมากมายนะครับจากหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยมารวมกันนะครับจากทั่วโลกในการสำรวจแล้วก็พิชิต dungeon นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นเนี่ย dungeon นะครับมีมาก่อนที่เหล่าเทพเจ้าเนี่ยจะลงมายังพื้นโลกซะอีกครับ ซึ่ง dungeon เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับสถานที่สักเท่าไหร่ มันดูเหมือนกับสิ่งมีชีวิตมากกว่า เนื่องจาก dungeon สามารถวางไข่แล้วก็ให้กำเนิด monster นะครับจากผนังแล้วก็เพดาน และนอกจากนี้ dungeon เนี่ยยังสามารถซ่อมแซมตัวมันเองได้นะครับหลังจากที่รับความเสียหาย ซึ่งภายใน dungeon นะครับก็จะมีความใหญ่ความเล็ก มี monster มากมายหลากหลายเลยนะครับตามแต่ละชั้น ซึ่งถ้าหากใครนะครับอยากให้ผมทำเรื่องกับ dungeon ในซีรีส์ของ DanMachi เพิ่มเติมเนี่ยว่ามีกี่ชั้นมี monster ตัวไหนเกิดชั้นไหนบ้าง monster แต่ละตัวมียังไงยังไงยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ก็สำหรับคำศัพท์ในซีรีส์ของ DanMachi ในคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ประมาณ สี่สิบสี่ คำเนาะที่ผมได้ยกมา ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับคำศัพท์หรือว่าคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีมากมายเลยนะครับตามแต่ละหมวดหมู่ หมวดหมู่ของ dungeon เนี่ยก็มีมากกว่านี้ หมวดหมู่ของสถานที่นะครับในเมืองโอริโอเนี่ยก็มีมากกว่านี้ ดังนั้นถ้าหากใครนะครับอยากให้ผมทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับว่าผมเนี่ยจะทำการเพิ่มซีรีส์ทำการเพิ่มอนิเมะเรื่องใหม่หรือว่าทำการเพิ่มโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่นะครับเข้ามาในช่องของผมเนาะอาจจะเป็นอนิเมะสั้นอนิเมะยาวบางอย่างนะครับที่มีความน่าสนใจที่ผมจะได้นำเข้ามานะครับในช่องของ BasSenpai ก็ได้ทุกคนนะครับอยากให้ผมทำซีรีส์อะไรอยากให้ผมทำอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมจะนำมาคิดดูนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีความสนุกหรือเปล่ามันมีข้อมูลประมาณไหนมันแบบมีความตรงเป้ากับผมหรือเปล่าและผมก็จะคัดกรองเรื่องเหล่านั้นนะครับมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรไปในเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ